นู่นเลยเด็กๆเด็กๆอัสสัมจะลงมา เด็ก ประถม ช่องนี้ก็จะมีช่องหนึ่งเด็กๆจะลงมาช่องนี้ช่องนี้ สามช่องนี่ ผู้ปกครองก็จะรออยู่โซนนี้ ดูโซนนี้กันนะครับ โซนนี้จะเป็นโซนสนามหญ้า ก็จะมีเด็กๆที่เลิกเรียนแล้วออกมา แล้วก็มียังที่เรียนอยู่ ด้านทางโน้นจะเป็นสนามฟุตบอล ในนี้ชั้นเรียน ด้านนั้นจะเป็นของเซนอาคารเซนคาเบียน English Program โซนนี้สำหรับที่ผู้ปกครองมารับ เด็กจะมารอตรงนี้ โซนนี้เป็นสนามบาส จุดนี้คือสนามฟุตบอล ก็จะมีเด็กๆมาซ้อมกัน อาคารหลุยมารี แล้วเห็นป้าตอนไหนเนี่ยแล้วกระเป๋าอ่ะ เฮ้ย มันลงมาเมื่อไหร่เนี่ย
ไม่รู้มันเดินไปหาห้อง
โอ้โหมาเยอะจริงๆเลย
มาเร็วอ่ะ อ่ะแม่อ่ะ
ทางนี้ อ่านี่ก็จะเป็นทางที่รถเข้ามารับ เด็กๆข้างในนี่